สวัสดีครับทุกคน วันนี้ เรามาอยู่กับ Definnez Racing นะครับเราเล่นกันเหมือนเดิม วันนี้มี S1000 นะครับ แล้วก็ Z900 CB 650 CB 650 <laughs> แล้วผม ZX6 ครับ ต้องเติมน้ำมัน รถค่อนข้างติดนะครับ ธรรมดาครับ วันเลิกเรียนรถจะติด นะครับผม มามองบนฟ้าไกล โอ้ลมไหนวะเนี่ยร้องเพลง เดี๋ยวรถผมว่าจะถึงเวลาเช็คระยะแล้วครับ เช็คระยะเอง โหเมื่อเช้านี่ไปส่งน้องไปโรงเรียนนะครับ หมอกลง คือแบบ ตรงป่าพวกนี้ครับหมอกมันแบบหมอกเยอะมากเลย แล้วแบบว่า อากาศค่อนข้างดีค่อนข้างอยากออกทริปอยู่นะก่อนจะแบบเป็นหน้าร้อนเลยมีนานี่ก็เข้าสู่หน้าร้อนแล้วส่วนปลายหนาวกุมภานะ เดี๋ยวพวกผมจะมีทริปกันอยู่วันที่ สิ้นเดือนกุมภา มีทริปไปกาญจนบุรีกัน กาญจนบุรี <laughs> แล้วก็วันที่14เราจะไปร่วมทริปกับ กลุ่ม ที่ผมขับ150มาก่อนนะ เป็นนครนายก ก็เลยแบบน่าไปดีก็เลยอยากไป ก็ถ้าไป service รอบนี้ก็ว่าจะไปเปลี่ยนสเตอร์หน้าเป็น16ฟันนะเพิ่มสเตอร์เพราะว่า ปลายมันจะไหลขึ้นเรื่อยๆแล้ว น่าจะวิ่ง260 270อยู่ ก็กำลังดีครับผม ขอไปหน่อยได้ไหมครับพี่ ขอไปหน่อยแล้วกัน วันนี้ก็เหมือนเดิมครับผม <laughs> ยกล้อกันอย่าถือสานะครับขอไม่ดราม่า ขอคนที่ชอบ ทางด้านนี้จริงๆนะครับ เพราะว่าบางคน ขับรถปกติผมก็โอเคครับแต่ว่าผมมาดื้อนิดนึง แต่ว่าก่อนที่จะยกนี่ก็ ดูความปลอดภัยนะครับว่า ว่าไม่มีรถโดยสาร ไม่มีรถผ่านมา ก็เนี่ยเดี๋ยวผมจะเล่าตอนที่ผมได้รถคันนี้มานะผมได้ 10,000 โลนะเอ๊ะไม่ได้ 10,000 โลผมได้รถมามือ 2,000 โลนะครับผม 1,028 โล มือสองนะครับ ก็ดาวไปเป็นดาวไป 40,000 ครับแล้วก็ ผ่อนเดือนละ 7,800 รวมประกันด้วยก็ 8,200 ถามว่า ขับดีไหม Z6 ครับดีครับผมใครแบบที่ถ้าสมมุติว่า เอาเป็นว่าแบบว่าถ้าแบบขี่ feel ลากรอบอะไรอย่างเงี้ยขี่ในเมือง ต้นจัดแน่นอนครับแล้วก็ สนุกด้วย ส่วน ถ้าเปรียบเทียบ segment กันนะ ระหว่าง R6 กับ ZX6 นะครับผม ระหว่าง R6 กับ ZX6 นะครับก็ ถ้า เอาเป็นว่าถ้า ปัจจัยแรกคือรูปทรงเลยนะเพราะว่ารถที่ใช่ครับรูปทรงก่อนเลย ถ้าชอบทรงแบบไหนก็มันเป็นตัวเลือกตัดสินใจนะว่ารถสวยรถอะไรรถตรงสเปคเราอะไรอย่างเงี้ย ก็เลือกไว้ก่อนส่วนก็มาดูที่สองดูสเปคว่าเราเป็นคนรถใช้รถแบบไหนอยู่ในไหนถ้าออกทริปบ่อยอะไรบ่อยอย่างเงี้ย ก็ R6 ตอบโจทย์ครับเพราะว่า ไม่เหนื่อยครับไม่เค้นเหนื่อยเท่า Z6 เท่าไหร่นะ สำหรับผมนะ แล้วก็ R6 อ่ะคือถ้าวิ่งรอบปลายแล้วอ่ะประมาณ 13,000 14,000แล้วก็คือมันจะนิ่งมากเลยแต่ Z6 เครื่องก็จะดังมาก แล้วก็ Z6 เนี่ยจะได้ต้นจัดโหบิดเป็นรอยครับตอนถ้าเกียร์หนึ่งนะบิดเป็นรอยเลยแล้วก็ต้นจัดใช้ ในชีวิตประจำวันได้ดีแล้วก็ เป็นรถรูปร่างที่สวยนะผมว่าสวยนะ สวยอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้ก็ อย่างว่า segment นี้ไม่ใช่ว่ามีอยู่2ค่ายนะที่เป็น superbike 600 ซีซีตอนนี้ก็จะมีพวก นี้มี R6 มี Z6 มี CBR 600 WR ที่ออกมาใหม่ตัวนั้นก็โอเคครับ top speed เอาเรียกว่า top speed ครับเอาไว้ ประมาณ260ครับ แต่ว่าเป็นท่อเดิมในเดิมนะแต่ว่าถ้าเปลี่ยนก็ น่าจะลั่นๆยาวๆอยู่ผมว่านะ ก็ ถือว่าวันนี้รถค่อนข้างติดนะครับผม รถค่อนข้างติดเลย ไม่มีคนเลยแน่นอนว่าแล้ว เดี๋ยวเติมน้ำมันก่อน ฮะ รอพี่เอ็กเติมไปเติมนู่นมาล่ะไปเติมนู่นเติมนู่น เติมน้ำมันปตท.ก่อนเข้าสุวรรณภูมิอ่ะ ก่อนเติมน้ำมันก่อนเข้าสุวรรณภูมิ ปั๊มอ่ะ ฮะ ก่อนน้ำมันหมด ต้องเติมครับผมว่าอีก 30-40 โลได้อยู่ เนี่ยบิดพอเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งบิด เนี่ยรถโดด <laughs> แรงท้องมันเยอะครับ รถโดดเลย ก็ต้องขับระวังระวังครับตอนนี้รถเยอะ การเปิดคันเร่งก็เอาไว้ทำเท่ๆนะสำหรับท่าน6นะครับก็คือกอครึ่งคันเร่งประมาณวิ่งตั้ง50-60กระแทกขึ้นไปเลยอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะแบบพอดีนะ ต้องรอรถข้างหลังด้วยว่ารถข้างหลังเขา ขับช้า ข้างหน้ายกไปแล้ว ตรงนี้ก็ยกดีครับ แต่ว่าดูรถโล่งๆนิดนึงความปลอดภัยในส่วนเราแล้วก็ใน ส่วนของรถข้างๆด้วย แล้วก็มีเพื่อนๆสงสัยว่าทำไมท่อมันตดจังทำไมท่อมันไฟออกอะไรอย่างนี้ ผมไปผ่าแคปตรงกลางมานะครับแล้วก็เวลาขับเนี่ยเวลาขับจะสังเกตมือผมว่าผมพยายามจะกอรอบนะครับเพราะว่ามันทำให้ รถมันตดนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูสมมติเราเทิร์นมาปุ๊บปุ้มแล้วก็กอ ไงท่อมันจะตด เนี่ย แล้วออกแล้วไฟจะออกไฟออกทุกตดเลยนะ ส่วน S1000 ก็ปกติของเขาอยู่แล้วเครื่องยนต์เขา 1000 ซีซีลูกสูบใหญ่กว่าเราแน่นอนแล้วก็ เวลาสตาร์ทหรือทำอะไรสักอย่างหรือทำอย่างนี้มันแน่นเสียงมันตุบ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 เลย แต่ตอนนี้รถเยอะ ก็เมื่อวาน S1000 ก็ไปเปลี่ยนยางมา ใส่ เรื่องใส่นะใส่ Metzeler ก่อนตอนแรกใส่ Pirelli ไอตัว slick นี่แหละแต่ว่ามันรวดขึ้นแล้วมันก็แบบ อยากไปชลบุรีจัดก็เลยไปจัดไอ Metzeler ยางเปอร์เซ็นต์มาก็ใช้ไม่ดียกล้อไม่ดีก็เลย วันนี้เลยมาเปลี่ยนเมื่อวานเลยมาเปลี่ยนเป็น นี่ไปเลย เป็น Pirelli เหมือนเดิมครับเป็น slick เหมือนเดิมนิ่มๆเลย ผมก็อยากขับยาง slick นะครับแต่ว่าแบบ มันหมดเร็วอ่ะหมดเร็วแล้วแบบว่าเราเป็นคนขับทุกวันอ่ะแล้วทีนี้แบบ มันไม่คุ้มอ่ะคู่ละ 6,500 ขับได้ 3-4 เดือนก็เปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็อีกอย่างนะครับถนอม quickshift นะครับผมเวลารอบต่ำๆหรือ1ไป2เนี่ยผมแนะนำให้กำคลัตช์แล้วงัดขึ้นเอานะครับอย่าเรียกว่าอย่าใช้ quickshift ตอนเกียร์หนึ่งเกียร์หนึ่งไป2เลย โอ้ดูท้องฟ้าดิทุกคนตอนเย็นเนี่ย ถ้าอากาศมันเย็นแม่งขับสนุกเลยแล้วครับพวกรถ พวกรถพวกนี้ ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์นะขับอากาศเย็นนี่คือ สนุกสุดแล้ว เฮ้ย นี่มันเดินโต๊ด650เนี่ยก็เท่ครับน้องโอ้โหใส่รองเท้าแตะครับ <laughs> เปิดรอยเปิดรอย สมาก๊อฟอยู่หลังโอเค แล้วก็ผมแนะนำอีกอย่างหนึ่งนะปลอกแฮนด์นี่ครับอาเตนเต้สุดยอด บอกเลยหนึบประทับใจแน่นอน หนึบสุดๆอะ ประมาณ700กว่าบาทนะ ประมาณ700กว่าบาทก็ถือแบบโอเคอยู่นะ ข้างหลังนะครับรถกระบะ ใช้ไฟสีแสบตามากครับ เจอ CB 500X หรือเปล่า ไฟท้ายอย่างงี้น่าใช่ ถ้าเขา CB 500X ผมว่าบั้นปลายก็คง อาจจะมีทัวริงสักคันหนึ่งนะครับ <coughs> เสียง quickshifter ของ Z6 นี่ก็เนียนใช้ได้นะ แต่ว่าผมมีข้อเขาเรียกว่าอะไรนะ เป็น trick อะให้มันเนียนกว่าคือถ้าสมมุติเราขับไปอย่างเงี้ยสมมุติ เราขับไปฮะเราก็เติมคันเร่งตอนสับ อย่างเงี้ย เนี่ย อ่ะ เสียงมันจะดุมาก แล้วตอนถอนเกียร์เราควร rev matching นะถือว่าถึงมี slipper clutch ก็ควร rev matching นะครับผมเพื่อให้รอบมันสัมพันธ์กันนะ มันจะได้ไม่ดึงเรามากเกินไปโดยกรณีที่เราแค่ turn เกียร์แบบว่าลดความเร็วเฉยๆไม่ได้ turn เกียร์ที่ว่าจะเบรกนะ เนี่ยเราก็เบิ้ลหนึ่งที มันเท่ แล้วก็ได้เสียงคือหลักการของ Quick Shift Down เนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนหลักการ rev matching ด้วยคือตอนที่เราตึ้งมันก็แบบวุ่นวุ่นวุ่นลงอ่ะ <laughs> ประมาณเข้าใจได้ฮะ มาขึ้นลงมันก็ลงเหมือนกันในทำนองนี้ครับ เดี๋ยวไปรอตอนเสร็จดีกว่า มาต่อครับหลังจากเติมน้ำมันเสร็จ <coughs> เติมน้ำมันไป200นะครับ จำได้ว่าโค้งซ้ายของที่นี่มีหลุมอยู่นะครับเนี่ยหลุมตรงนี้ โอ้ ไม่ให้ยกนาน เมื่อกี้ยกความเร็วเกือบ100ครับ <laughs> เวลาเราขับกัน 4-5 คนนะเราต้องรู้ใจกันนะครับว่าคนหนึ่งว่าจะขับแบบไหนแล้วขับด้วยกันบ่อยๆ จะได้ ก็แบบรู้ใจกัน ใคร ชอบมาซ้อนไว้ ดูดิเรามาดู น้องโต๊ด น้องโต๊ด 650R <laughs> ยกกันดีกว่า ฝึกยกแต่ว่าวันนี้ รถเยอะมากเลยสุวรรณภูมิเนี่ย เฮ้ยยกลงเลยเปล่าครับ <laughs> เฮ้ยไม่ธรรมดาทุกคน <laughs> ไม่ธรรมดาจริงเลยแก๊งนี้แก๊งคนบ้า <laughs> โค้งหน้าอันตรายนะครับเพื่อนผมก็ ลงแหกโค้งไปแล้วหนึ่งที โค้งเนี่ยโค้งซ้ายหน้านะครับ ค่อยๆโค้งนะครับอันตรายนะครับเราโค้งอย่างนี้สุดขอบไปแล้วสุดขอบไปแล้ว เดี๋ยวหน่อยก๊อฟ เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย เฮ้ย รถเยอะมาก ไม่ดีนะครับห้ามเลียนแบบ <laughs> เฮ้ยได้อยู่ รถเยอะว่ะ เฮ้ยยืนเลยเปล่า ยืนเลยเปล่า <laughs> เฮ้ยเขินกล้องหรือเปล่า ไม่ธรรมดาจริงเลยทุกคนโอ้ภูมิใจในตัวพวกมึงมากเลย เวโต๊ะสายลากด้วยป่ะ หัวล้อฟรี ขับมันหมดก็ไม่น่าใช่